สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับก็วิชาคณิตศาสตร์ก็ต้องมาพบกับครูน็อตนะครับ วันนี้นะครับในเนื้อหาใหม่ของป.6 ที่เราเรียนกันในเทอมที่ 1 นะครับก็จะเป็นในเรื่องของจำนวนนับนะครับและเรื่องย่อยแรกที่เราจะมาเรียนนะครับก็คือเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับที่เราทำไปงานไปแล้วในสัปดาห์แรกใช่ไหมครับวันนี้ก็จะมาทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะครับว่าตัวประกอบเนี่ยหาได้ยังไงบ้างนะครับ ขอเปิดสไลด์นิดนึงนะครับ นะครับ ตัวประกอบก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนั้นๆลงตัวใช่ไหมครับ อย่างที่เคยทำใช่ไหมครับก็คืออย่างเราเห็นว่าเนี่ยเขาบอกว่าตัวประกอบที่หาร12ได้ลงตัวมี6จำนวนก็คืออะไรบ้างครับคือ1 2 3 4 6และ12เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ12จึงมีทั้งหมด6ตัวคือ1 2 3 4 6และ12นั่นเองนะครับวิธีหายังไง นะครับมาลองดูแป๊บนึงนะครับ อย่างข้อนี้นะครับถ้าเราจะหาจำนวนที่หาที่เป็นตัวประกอบของ20ใช่ไหมครับตัวประกอบ ของ20มีอะไรบ้างเราก็ลองดูสิว่าอะไรคูณกันได้20บ้างเหมือนที่คุณครูเคยให้ทำใช่ไหมครับผลปรากฏว่านี่ครับทำให้ดูแล้วมีทั้งหมด4แบบคือแบบแรกคือ1คูณ20ได้20ใช่ไหมครับ2คูณ10ได้20 4 5 20หรือ5 4 20ก็ได้จริงๆ3กับ4มันซ้ำกันเนาะนะครับอันนี้คือไม่เอาดีกว่าไม่เอา มีทั้งหมด3แบบนะครับเพราะฉะนั้นตัวประกอบของ20จึงมีอะไรบ้างครับเราไล่มาเลยมี1มี20มี2มี10มี4แล้วก็มี5นั่นเองแต่เวลาตอบแล้วเนี่ยอาจจะเรียงจากน้อยไปมากเพื่อความสวยงามก็ได้อาจจะตอบ1 2 4 5 10แล้วก็20นั่นเองเอามาเรียงใหม่เนาะนะครับ ต่อไปตัวประกอบ ของ24บ้างนะครับของ24บ้างนะครับ มีอะไรบ้างเราก็ไปดูว่าอะไรมันคูณกันได้20บ้างใช่ไหมครับ24บ้างใช่ไหมครับอันแรกแน่นอนต้องเป็น1เนาะ1คูณกับตัวมันเองก็จะได้ตัวมันเองนะครับเพราะฉะนั้น1คูณ24ได้24แน่นอนนะครับมี2คูณ12ได้24นะครับมี3คูณ8ได้24 4คูณ6ได้24นะครับหมดแล้วอันข้างล่างก็คือซ้ำนะครับไม่ต้องไปเอามันนะครับเพราะฉะนั้นตัวประกอบของ24ครูขอเรียงจากน้อยไปมากเลยเนาะมีอะไรบ้างก็มี1 2 3 4 6 8 12 แล้วก็24นั่นเองใช่ไหมครับก็นี้ทั้งหมดเนี่ยตัวที่เราคูณกันทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับเป็นตัวประกอบของ24ทั้งหมดเลยนะครับ จำนวนต่อไปนะครับ35 35มีอะไรบ้างนะครับมาดูกัน มีทั้งหมด อันแรกนะครับ1คูณ35ได้35เนาะ5 7 35 7 5 3ยัง3แล้วไม่ต้องไปเอานะครับมีแค่2แบบเพราะฉะนั้นตัวประกอบของ35จึงมีทั้งหมดกี่ตัวครับ4ตัวคือ1 5 7และ35นั่นเองครับ4ตัวโอเคตัวต่อไป หมดแล้วนะครับเขาจึงบอกว่านะครับตัวประกอบคือจำนวนนับที่หาร จำนวนนั้นลงตัวนะครับและเขาเน้นย้ำว่า จำนวนนับทุกจำนวนจะต้องมี1และตัวมันเองเป็นตัวประกอบเสมอนั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องที่เราทำไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็จะมีมาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพราะแบบฝึกหัดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นให้หาตัวประกอบอีก1ครั้งนะครับแล้วก็ จะมีเรื่องของจำนวนเฉพาะมานะครับจำนวนเฉพาะนะครับจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มี ตัวประกอบเพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะครับตัวประกอบเพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะครับเช่นอะไรมาดูกันนะครับแป๊บนึงนะหาก่อน <coughs> มาดูอย่างข้อนี้ครับ อย่างข้อนี้เขาบอกว่าตัวประกอบของ24มี8ตัวคือ1 2 3 4 6 8 12และ24ใช่ไหมครับ11มีตัวประกอบ2ตัวคือ1กับ11ตัวประกอบของ20มี6ตัวคือ1 2 4 5 10และ20ตัวประกอบของ7มี2ตัวได้แก่1และ7ครับจาก2ตัวนี้ตัวไหนที่มีตัวประกอบเพียงแค่2ตัวบ้างครับ ก็คือมีแค่11กับ7ที่มีตัวประกอบ2ตัวใช่ไหมครับซึ่งจำนวนเฉพาะนะครับจำนวนเฉพาะ คือ จำนวนนะครับ ที่ มี ตัวประกอบนะครับกี่ตัวลูก2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นจากหน้านี้เราจึงสรุปได้ว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะครับจำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะก็ต้องเป็น7กับ11นั่นเองเพราะว่ามันมีตัวประกอบเพียงแค่2ตัวนั่นเองครับ2นั่นเอง อย่างอันนี้ครับเขาบอกว่าตัวประกอบของ2มี2ตัวได้แก่1กับ2เห็นไหมครับ มี2ตัวตัวประกอบของ10มี4ตัวคือ1 2 4 1 2 5 10ใช่ไหมครับตัวประกอบของ3มีกี่ตัวครับมี2ตัวคือ1กับ3โจทย์ถามว่าจำนวนใดบ้างที่มีตัวประกอบเพียง2ตัวก็ตอบว่ามีอะไรครับมี2กับ3ใช่ไหมครับที่มีตัวประกอบ2ตัวจำนวนใดบ้างที่มีตัวประกอบมากกว่า2ตัวก็คือ10นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นจำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะครับ จำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะครับก็ต้องเป็น2กับ3นั่นเองเพราะว่ามันมีตัวประกอบเพียงแค่2ตัวนะครับอันต่อไปนะครับหนูดูหน้านี้แล้วนะครับหนูดูหน้านี้แล้ว จำนวนไหน เป็นจำนวนเฉพาะครับ12 50เนี่ย12 50 12 5 24นะครับอันไหนเป็นจำนวนเฉพาะครับให้ดูแค่นี้ คำตอบเฉลย ก็ต้องเป็นอะไรครับ5นั่นเองนะครับ5นั่นเองถูกไหมนะครับ5เพราะว่า5มีตัวประกอบเพียงแค่2ตัวจึงเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองนะครับดูหน้านี้ดูหน้านี้ จำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะครับ มี11 20แล้วก็7ครับอันไหนเป็นจำนวนเฉพาะครับคำตอบก็คือมี11กับ7นั่นเองนะครับเพราะว่า2ตัวนี้มีตัวประกอบเพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับเข้าใจกันหรือยังครับ อย่างหน้านี้เนี่ยก็จะมีอยู่ในใบงานเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าจำนวนไหนบ้างที่มีตัวประกอบเพียงแค่2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ทุกคนก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดที่ 2.2 ได้นะครับครูจะวงกลมครูจะระบายสีแล้วกันนะครับ ครูจะระบายสีจำนวนที่เป็นจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง100โอเคไหมครับแต่ว่าในแบบฝึกหัดเนี่ยมันมีแค่5ถึง59เนาะเพราะใครดูคลิปนี้ก็จะทำได้แน่นอนแบบฝึกหัดที่ 2.2 นะครับ อันแรกเลยคือ2นะครับ3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89และ หมดแล้วนะครับและหมดแล้วนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับโอเคมีดังต่อไปนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดที่ 2.2 ได้แล้วแน่นอนนะครับโอเคนะครับไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับอ๋อโทษครับมี97ด้วยลืมนะครับ97ด้วยนะครับนี่ไม่เฉลยอยู่หน้านี้เนาะครูไม่เห็นเองนะครับโอเค ทีนี้ ต่อไปนะครับ ไปดูที่แบบฝึกหัดเรานะครับ ว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับ อันแรกเขาบอกว่า ให้วงกลมล้อมรอบจำนวนนับที่มี3เป็นตัวประกอบ ถ้ามี3เป็นตัวประกอบ หมายความว่า3ต้องไปหารจำนวนข้างหลังพวกนี้ลงตัวใช่ไหมครับ3หาร31ลงตัวไหมครับ ไม่ลงไม่ต้องวง3หาร32ลงตัวไหมครับ ไม่ลง3หาร33ลงตัวไหมครับ ลงวงกลมไว้34ลงตัวไหมไม่ลง35ก็ไม่ลงนะครับ อีก4ข้อทำเองครับ ต่อไปนะครับ หาตัวประกอบของจำนวนนับต่อไปนี้ อันนี้ทำแล้วในแบบฝึกหัดที่แล้วนะครับทำแล้วทำให้ดูอีกสักหนึ่งข้อเนาะนะครับ21มีตัวประกอบคืออะไรบ้างหนูก็ดูว่าจำนวนอะไรที่คูณกันแล้วได้21บ้างมี1แน่นอนกับตัวเองคือ21ใช่ไหมครับ1คูณ21ได้21 2ได้ไหม2ไม่ได้3ได้ไหมครับได้3 7 21ใช่ไหมครับ หมดยัง4ไม่ได้5ไม่ได้6ไม่ได้ หมดแล้วนั้นตัวประกอบของ21นะครับมีอะไรบ้างก็คือ1 3 7 21นั่นเองทั้งหมด4ตัวโอเคไหมครับอีก4ข้อทำเองอีก4ข้อทำเองครับอันนี้นี่ไงที่ครูทำมาให้แล้วเนาะไม่ข้ามแก้ไม่ข้ามไปเนาะ ทีนี้ครับ มาดูอันนี้กันนะครับเขาบอกว่า ให้หาตัวประกอบและตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนับต่อไปนี้โอเคขั้นแรกเรามาดูก่อนว่าตัวประกอบ21เนี่ยมีตัวประกอบคืออะไรบ้างทำไปแล้วเมื่อกี้แค่ไปดูนี่ไง21ใช่ไหมครับมีตัวประกอบ4ตัว คือ1 3 7 21แล้วมีตัวประกอบเฉพาะอะไรบ้างเราก็มาดูสิครับว่าไอ้1 3 7 21เนี่ยอันไหนมันเป็นจำนวนเฉพาะบ้างแล้วก็มาดูตรงนี้ครับที่เราต้องวงก่อนอันนี้เนาะใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีอะไรบ้างครับมี3กับ7นั่นเองเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองโอเคไหมครับ easy easy แค่นี้เองอีก4ข้อทำเองนะครับข้างล่าง 2.4 ยังไม่ต้องทำนะครับทำแค่ 2.3 ก่อนนะครับโอเค วันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจฟังนะครับขอบคุณครับ